ไปซีสเปนซูเปอร์มาร์เก็ตถูกแพง5 บาท
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ de jamón
โอ้ อุ้ยน่ากินมากนี่เท่าไหร่
ใช่25 บาท
<gasps>
ใช่25ถูกถูกไม่แพงสเปน
เบียร์นี้เท่าไหร่อ่ะ
11
ฮะ
ถูกไวน์80 บาท
อันนี้ซอสถั่วเหลืองที่นี่นะคะ130 บาทแพงกว่าไวน์อีก
The pizza ไม่ exist in Thailand ไม่ exist Thailand 100 บาท
อันนี้เป็นอาหารแช่แข็งนะคะ มีทุกอย่างเลย
80 บาท Cheetos in Thailand 20 บาทไม่เอา
อันนี้เป็นโซนบิสกิตคุกกี้นะคะ มีโอริโอด้วย อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าอยากให้แยมลองกินอะไรที่นี่ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ